โจทย์ทีแรกคือมาดูเนี่ยคือเราต้องการเน้นรถที่แบบช่วงล่างมันไม่กระด้างมาก ส่วนไอ้ที่หาข้อมูลมาประเภทว่ารอรอบในช่วงคันเร่งเนี่ยรอบถือมาโอเค
ครับ
เพราะโจทย์ของผมเป็นแบบนี้ไงฮะว่าแบบเป็นรถครอบครัวเป็นหลัก
เอาครับก็แสดงผลขึ้นเป็นแถบสีเหลืองครับ พร้อมเสียงนะครับดังที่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 เตือนเราด้วยนะครับ แล้วถ้าเรายังไม่ยอมแตะเบรกนะครับ แถบสีเหลืองจะเปลี่ยนค่าเป็นสีแดงครับ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินจะทำงานทันทีเลยครับ
อ๋อ
ช่วยเบรกเราเบรกถึงสามวินาทีครับ
เปิด
ก็คือกระชากเบรกเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นมีระบบผ่อนผ่อนแรงและดึงกลับอัตโนมัติให้เรา
ก็คือมันจะขึ้นเป็นไฟเตือนก่อน
เตือนก่อนเหลืองก่อน
เหลือง แดง
ถ้าแดงนี่คือระบบช่วยเบรกทำงานทันทีเลยใช่ครับ
อ๋อ
แสดงว่าดูมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ปาเจโร่ไม่มีเตือน เบรกเลย
ครับผม ครับ
มาแล้ว
คือความพิเศษของเรดาร์ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและเตือนการชนด้านหน้าเนี่ย การจับระยะครับ จับได้ถึงคันที่สองนะครับ
อันนี้ที่ Netflix ค่ะ Netflix ของน้องตุ้มไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้จับแค่คันหน้าเราคันเดียวนะครับ
อ่าจับตั้งแต่คันนู้นเลย
ใช่คันที่สองนะครับ ใช่ครับ
มันก็เพราะถ้าสายตาเราก็จะมองให้คันนี้
ถูกต้องครับเราจะ
ถ้าคันหน้ามันเบรกเราก็ไม่ทัน
มองมองไม่เห็นใช่ครับ
นี่ค่ะอันนี้
นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องอย่าเบรกไว้กันนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยน
ครับ
เพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงค่ะ
ตำแหน่งทันที ปล่อยเท้าจากแป้นเบรกได้เลยครับ
สมมุติถ้าอย่างเงี้ย
ก็ อัน
มันจะกินน้ำมันมากขึ้นไหม
กลับไปหน้าจอหลักค่ะแล้วอันนี้กลับคลิปไปค่ะ
ถ้าเราใช้วิธีการอย่างนี้ เพราะปกติเขาบอกว่าการที่เราเข้าเกียร์ดีไว้เหมือนน้ำมัน
หมายถึง
แล้วอันนี้เอาไว้เป็นปุ่มมันเป็นปุ่มให้เรา
มันจ่ายตลอด หรือเปล่า
อื
พิมพ์
มผม
ไม่มีผล
อ่าเป็นภาษานะคะ
ผมคิดว่าอยู่ที่รอบเครื่องมากกว่า ถ้าถามผมนะ
อ่าฮะ
เพราะว่ารอบมันไม่ได้เคลื่อนนะครับ
คือแบบนี้เบรกก็จะไม่ได้จับถูกไหมฮะ
เบรก
เบรกจับอยู่
เบรกจับครับ
ก็จะกินผ้าเบรกไปหน่อย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
แต่ได้ความสบายแลกกัน
ถูกต้องครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดเหยียบคันเร่งสุดครับ อ่าใช่ครับ
อ๋อ แต่ก็ต้อง จะมีจังหวะพุ่งหน่อยนึง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ได้ความสบายแต่แลกกันมาหน่อย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้มันแอร์แบ็กกี่ลูก
ถุงลมให้หกลูกครับ
ก็คือคู่หน้า
คู่หน้าสองครับ แล้วก็เบาะเราซ้ายขวาครับ แล้วก็ม่านถุงลมยาวที่ถึงที่ที่นั่งแถวสาม
อ๋อ
ใช่ครับ
สองสามสี่ห้าหก
ใช่ครับ แล้วก็เห็นไหมครับแถบมันก็ยังแสดงผลในเรื่องของว่าจุดบอดนะครับหรือว่าช่องทางเห็นไหมครับ
ครับ
ก็แสดงผลให้ ก็คือมีเทคโนโลยี Blind Spot Warning ก็คือระบบเตือนจุดอับสายตาครับ จะทำงานที่ความเร็ว สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ Lane Departure จะทำงานที่ความเร็วที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Blind spot นี่มันแสดงเป็น
เออแสดง
ตรงไฟมุมนี้ใช่ไหม
ตรงหูช้างครับ เป็นไฟครับ พร้อมเสียงเราด้วยครับนะครับ แล้วก็มาแสดงที่ตรงหน้าจอ ที ที ขนาด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ห้องผู้โดยสารเงียบนะครับ เหตุผลก็คือในเรื่องของกระจกบังลมหน้าครับ
ครับ
กับกระจกมองข้างซ้ายและขวาครับ
สามบาน
สามบานก็จะเป็นกระจกกระจกอะคูสติกการ์ด
อ๋อ
จะเป็นกระจกฟิล์มหนาสองชั้นครับ ช่วยลดในเรื่องของเสียงเข้าห้องผู้โดยสารครับ
ครับ
แต่ชอบตรงที่ไม่กระแทกเลย
อืมจริงๆ
มันเหมือน
ถ้าช่วงล่าง
ถนนเส้นนี้นี่ถนนทะลุ
support
ถ้าช่วงล่างแข็งอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเวลากระแทกทีมันจะหนักท้องอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
โหดนะเนี่ย ช่วงล่าง
ปกติเดินทางหลายคนไหมคะออกต่างจังหวัดไป
ส่วนมากถ้าเกิดนั้นก็ไปเที่ยวสามอะก็ไม่เกินห้าคน
ไม่เกินห้าคนด้านหลังก็สัมภาระได้ห้าคนประมาณนี้ได้อยู่
ใช่ เพราะขนของเยอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตอนจอดรถลองไปนั่งแถวหลังดูได้นะคะเผื่อมีโอกาสได้ใช้งาน หรือว่าอาจจะแบบมีคนไปเพิ่มมากขึ้นลองนั่งแถวหลังดู
ไม่ได้มีร่องรอยของการ กิน
แต่จริงๆตุ้มไปนั่งแถวหลังอะตุ้มไปเคยไป
แต่อย่างใด
test ให้กับลูกค้านี่คือลูกค้านั่งด้านหน้าเต็มลูกค้านั่งด้านหลังสองคนกับลูกค้าผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
คล้ายกับว่า มันเข้าไปเพียงแค่ ความสะใจ
ตุ้มสูงอยู่ประมาณร้อยไม่ถึงร้อยหกสิบร้อยห้าสิบแปด
แสง ที่ได้เห็น
ก็ตุ้มก็ถือว่าตุ้มนั่งสบาย
ก็ได้ลั่นของ
แต่ว่า
ลงตรงหน้าร่างของยอด
เขาเรียกอะไรอ้วนนะคะตัวอ้วน
อืม
แต่ก็ขาของตุ้มก็จะยกประมาณนี้
แต่แสง
แล้วก็ด้านพับด้านล่างแล้วก็จะ
ก็นั่งเสียใจได้ไม่นาน
ดันไปด้านหน้าได้
ก็ได้มีกรงเล็บปริศนา
ก็ถือว่าสบายอยู่ประมาณ
ของผีกองกอย
สักครึ่งชั่วโมงได้วันนั้น
ข่วนเข้าอย่างจังที่กลางหลังของแสง
ก็ยังมีความรู้สึกว่า เอ่อไม่อึดอัดแล้วก็ไม่
มันกระโดดมาข่วนที่หลังของแสง
ไม่มันไม่ทำให้เราอึดอัดมากอะ
ด้วยความเร็ว และกระโดดเข้าป่าไป
นี่แบบเข้าทางเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อ ผีกองกอยถึงแม้ว่า
มีกล้อง มีค่ะ
แต่ครั้งนี้แสง
เราสามารถกดกล้องได้จะกดแอปใช่แต่กดกล้องได้หรือว่าถ้าอยู่ในช่อง
ได้กระโดดหลบ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง แสง ก็ได้ลั่นไกปืน
แคบมากแล้วก็ ความเร็วไม่เกินเจ็ดอะเขาจะขึ้นให้เราเองอัตโนมัติ
ยิงไปอย่างจังที่กลางหน้าอกของมัน ทำให้ตัวมันเองที่หวังจะใช้กรงเล็บตัดคอเพื่อชีวิตพรานแสง
ได้ครับ
กระเด็นออกไป
เห็นไหม
ก็คือว่า
ค่ะ
โจทย์ทีแรกคือมาดูเนี่ยคือเราต้องการเน้นรถที่แบบช่วงล่างมันไม่กระด้างมากเพราะรถที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถเก๋งมันก็จะกระด้าง ทีนี้พอคันนี้อันนี้ลองลองเส้นเนี้ยเพราะว่าจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำแล้วจะรู้สึกว่าถนนมันโหดร้ายมากแถวเนี้ย ทีนี้พออย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าเออช่วงล่างนิ่มดี ส่วนไอ้ที่หาข้อมูลมาประเภทว่า รอรอบในช่วงคันเร่งเนี่ย คือถ้าที่ลองขับดูก็ไม่ได้แบบ เหมือนรอบมันมาเร็วนะในมุมผมนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้แบบว่าเหยียบประมาณ สองสาม นาทีเอ้ย ห้าวิแล้วถึงจะมาอย่างเงี้ยรอบรอบถือว่ามาโอเค
ครับ ครับ
เพราะโจทย์ของผมเป็นแบบนี้ไงฮะว่าแบบเป็นรถครอบครัวเป็นหลักฉะนั้นอย่างเงี้ยในความเป็นจริงใช้งานจริงอ่ะพอเราเร่งแซงอ่ะ
ครับ
มันก็จะโอเคสองวิเนี่ยคือเราเร่งแซงประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับ
นอกจากคุณขับรถ ไอ้ที่แบบไม่ได้ดูไว้ก่อนอันนั้นโอเคฉะนั้นโจทย์เรื่องช่วงล่างกับเรื่อง
อืม
รอบที่รู้สึกว่าอันนี้มันจะมีคนคอมเมนต์มาว่า รอบมันช้าในมุมผมผมว่าโอเค
อ๋อ ครับ
ผมขับปาเจโร่มาก็รอบประมาณนี้แหละไม่ได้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 หนีกันเท่าไหร่แต่ไม่ไปเทียบกับโตโยต้านั้นก็อันนี้ไป
ครับ ครับ ได้ครับ
ในมุมผมโอเคช่วงล่างการ พวงมาลัยก็ถือว่าคมอาจจะไม่ได้คมมากนะแต่ในมุมผมถือว่าตอบโจทย์การใช้งาน
ครับ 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 ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็ไม่ ไม่เต้นไม่สู้มือเยอะอ่า
อ๋อ ครับครับ
ก็มันก็มันมันก็มามันก็มาจากช่วงล่างที่เขาออกแบบมา
ครับ
นิ่มก็เหมือนยังคุยกับพี่เลยว่าถ้าได้ยางดีสักชุดหนึ่งนี่มันจะแบบ
น่าจะ
work เลย
น่าจะตอบโจทย์ในใจพี่ได้มากขึ้นสมบูรณ์เลยครับได้ครับ
เออมันจะมันจะจี๊ดเลยอ่า
ได้ครับ
ฉะนั้นโดยรวมผมถือว่าโอเคเพราะว่าโจทย์ของเรามาแบบนี้แต่ละคนใช้โจทย์ไม่เหมือนกันแล้วกัน
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็น
ชอบเครื่องเสียงไหมคะ
พับเก็บ ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ
คนนี้ไม่ยอมพูดกับเราเลย
อันนี้ครับ
ยกมือหน่อยค่ะ
ได้
ไอ้ตัวนี่คือมันเป็นหนึ่งของไว้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ